แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รับวงเงินลงทะเบียน 415 บาทต่อเดือนนะคะ ในการใช้จ่ายซึ่งทางรัฐบาลช่วยจ่ายฟรีตลอดนะคะ ในส่วนของการรับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ต้องทำแบบนี้เท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์ วันนี้ลงทะเบียนยังทันนะคะ คุณผู้ชมฟังเงื่อนไขหลักเกณฑ์ แล้วก็การรับเงินวันแรกค่ะคุณผู้ชม การจ่ายเงินจ่ายอย่างไร จ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์กดเป็นเงินสดได้ไหม ซึ่งรายละเอียดตรงนี้พี่น้องประชาชนต้องรู้ต้องทราบ อยากได้สิทธิ์ต้องลงทะเบียน และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้อย่างทันติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอีกหนึ่งมาตรการดีๆจากทางรัฐบาล ที่ช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประจำตัวประชาชนรอบใหม่นะคะคุณผู้ชม ซึ่งได้มีการดำเนินการจ่ายเงินไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทีนี้ในส่วนของการรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟฟรีต้องบอกว่าฟรีเลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้รัฐบาลสำรองจ่ายให้เลย โดยที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องจ่ายในส่วนของรอบบิลแต่ละรอบ เพราะฉะนั้นการรับสิทธิ์จึงถือว่าได้รับฟรีหากเราใช้ไฟไม่ถึงเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องลงทะเบียนเอง แล้วก็1ครัวเรือนให้แค่1สิทธิ์เท่านั้น ลงข้ามจังหวัดได้ เพราะฉะนั้นครอบครัวไหนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เกิน2บัตรขึ้นไปก็ตกลงกันว่าใครจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ 315 บาทต่อเดือน ค่าน้ำประปาอยู่ที่ 100 บาทต่อเดือน แต่ถ้าหากใช้น้ำประปาที่เป็นเทศบาลหรือว่าหมู่บ้านอันนี้ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องเป็นน้ำประปานครหลวงแล้วก็น้ำประปาส่วนภูมิภาคค่ะคุณผู้ชม ทีนี้การลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟหากลงในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาถึงวันที่ 8 เมษายนจะได้รับสิทธิ์รอบแรกในวันที่ 18 เมษายนนี้นะคะ แล้วก็หากลงทะเบียนย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนเป็นต้นไป ก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟในเดือนถัดไป ส่วนการลงทะเบียนค่าน้ำค่ะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ภายในวันที่ 25 ของทุกๆเดือน ก็จะได้รับสิทธิ์หลังจากบิลค่าน้ำประปาในเดือนนั้นในรอบถัดไปค่ะ ลงทะเบียนแบบไหน ลงทะเบียนอย่างไร ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาค หากพี่น้องประชาชนท่านไหนลงทะเบียนไม่เป็นให้เพื่อนบ้านลงให้ แต่ถ้าหากลงไม่สำเร็จจริงๆ ติดต่อที่ประปาส่วนภูมิภาค แล้วก็ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ค่ะค่าน้ำค่าไฟนะคะคุณผู้ชมไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าในส่วนของค่าน้ำค่าไฟรัฐบาลสำรองจ่ายให้ผ่านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการผ่านการประปาส่วนภูมิภาคให้เลย โดยที่เราไม่ต้องสำรองจ่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนะคะ หากท่านใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินกำหนดที่ทางรัฐบาลช่วยจ่าย ก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี้ฟรีทันที ถ้าหากลงทะเบียนหากใช้เกินนั้นจ่ายเองนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ รอบแรก 18 เมษายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ